ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง
ลมหนาวเลย
วันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสองสาม ห้าศูนย์เก้า ครับเลขล่างก็ออกสามห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมากันหลุดเลยพี่น้อง
เล็กน้อยผิวมาเลย
นี่นะครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปด
ต้องสั่งใส่หวานเลย
ครับแปดกับบ่มานะพี่น้องเนาะ
เราบ่
เจ็ดกับบ่มาแต่ว่าชุดวินปูก็มีเจ็ดแปดเก้า
อยากให้เพิ่นไปกิน
ครับมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะพี่น้องเนาะออกศูนย์เก้า
มีใส่หวาน
เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันมีเขามีหลุดนะครับ
ใส่
ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่เข้มก็ใส่ไข่ มีแดงอยู่บ่ ได้ ได้มาจากร้านแรกของ ร้านแรกของไอดีโอ ไอดีโอแล้วคุณเลยบอกว่าเดี๋ยวผมว่าที่เพิ่นว่าติงตาว่าเบิ่งใหญ่ เออนั่นแหละตาเขาเลย นั่นแหละว่าเพิ่น พ่อใหญ่แดงเพิ่นเคยมีกับยายผู้นี้ พ่อใหญ่แดงว่าพ่อใหญ่
ที่ก็ แม่เป็นแดงนี้ว่ามันนี่
อืมพ่อใหญ่แดงเพิ่นเคยมีแล้วก็ แล้วก็ยายแดงนี่ก็บ่ก็บ่ซื้อเด้ ถ้าถ้าซื้อแต่นำมีทำ อัน อันอ้ายเลาบอกว่าปีทำปีหนึ่งเฮ็ดเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเพิ่นสิมาไปหนึ่งครั้ง เพิ่นว่าบ่ค่อยดี ไปใส่เงินออมแอมเนาะไปใส่เงินออมแอมแล้วเพิ่นแรงแต่ว่าเพิ่นแรงเพิ่นแรง ห้าผู้กับ เล่นโทรศัพท์ ฝนตกบักแรงเลย แรงเล่นโทรศัพท์ อะไรบ่ อะไรบ่
ครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด
ยี่สิบบาทเอง มาถึงยี่สิบบาทเพิ่นไงเนาะแล้วเพิ่นตักเครื่องให้ไปสองถ้วย ซ้ำ ยี่สิบบาทได้ใส่ใส่กรอกสอง นี่แม่ใส่กรอกทั้งหมดเลย อันนี้เพิ่นซื้อ
แบบนี้พ่อสูตรนี้เจ้า คือว่าคือ
อันนี้เป็นแบบนี้แหละอะไร
มันเห็ดต้มมันต้มเห็ดสีโดนเป็น บางคนเป็นแกงกรอบเนาะเห็ดเห็ดเนาะนั่ง
ไม่ข้างในเป็นกลม
อืม
ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้านะครับ
ๆมันนิ่มอยู่ แล้วพอกัดกัดไปเนื้อเนื้อนิ่มๆมันมีเคี้ยวบางๆเนื้อที่เหลือมันเป็นกลมๆแข็งๆ
ต้มมาสุก
จากหูมันบ่เคยชิมเลยจากเทื่อ
ตั้งตีไปยังไงเลยมันนั่น
โอ้มือนี้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยลม ลมหนาวมาส่งแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเป็นเป็นหัวมันลง
หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด
ก่อนที่หมูเที่ยวไปเบิ่งของคนนี้จ้ะ เที่ยวไปเบิ่งสองตัวสามตัว
มันก็เฮ็ด มักหลายแบบ
สามเจ็ดนะครับ
นี้ มันมันแพงอยู่
หมอว่านเขาจะมาเอาเขาคนเขาเห็นเขาพาพาไม่ได้งานเลย
หนึ่งแปด
เป็นหาหนึ่งสอง มันหูมันมีมันมีมันมี
สองแปด
มันไปแล้วเงินก็เพิ่นซื้อขนมมา
มันมีมันมีค่ะ
มันได้มันได้มาหลายเดะ
สามแปด
แทนที่แทนที่เพิ่นสิเอา อันตัวดีก็ดีว่าซั่น อันเพิ่นเอามา
หนึ่งเก้า
เพิ่นให้เพิ่นให้อยู่แล้วเนาะแต่หมู่เอาซาวก็ถือไปที่เพิ่นเลยว่าร้อยหนึ่งแล้วเพิ่นก็ไปหา
สองเก้า
เพิ่นก็มีให้ใช้
อืม อืมมามันถูกมันถูกมัน
สามเก้านะครับ
เราสร้างขาไปเป็นของสร้างของมัน มันมันยากหนูของ ว่าว่าตัวนี้ก็เป็นนางมันก็อยากฟ้อง มันบอกได้กินอยู่ กินอยู่ได้
ครับ
เดี๋ยวเอาหาเงี้ยมันอยากมาก
ปูเน้นที่แปดนะพี่น้องเนาะ หนึ่งแปด สองแปด
คือเปลี่ยนเพิ่นบอก
สามแปด ครับ
คนขยันคน
ใจใจดีกว่านั้น
มันมันคือเดือดจังเลย
ฝนตกบ่ ยามมื้อแลงฝนมักจะตก
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักหลักใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อหลักเจ็ดหลักเก้าเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเราต้องไปเก็บ
ครับมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปด ครับหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด
เฮ็ดได้เลย
หนึ่งแปด สองแปด สามแปด หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้าเนาะพี่น้องเนาะ
สอนของธนาคาร
ครับพ่อแต้มก็เจเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ
เงินจากเงินเราไปเอากับเธอ
มันบ่มา
ครับลาวพัฒนา ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด
เพราะว่า
แปดกับเก้าเน้นที่แปด ครับหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด
มันบอกตรงความ
หนึ่งเก้าสองเก้า สามเก้า ครับปูศูนย์เจ็ด นะครับ ชัดเจน ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง
นี่จะมันตอบ
ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ
แท้ ละสองชั่วโมง
ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม